แต่คู่นี้ไม่ต้องลุ้นแล้วคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าณเดชน์ญาญ่าเนี่ยรับรองว่าเดี๋ยวมีข่าวดีกันแน่นอนล่าสุดเนี่ยทริปแบบ
ค่ะ เอา
Family Trip เลยจ้ะเดี๋ยวไปดูภาพนิดนึงกันละกันเมื่อวานนี้ค่ะณเดชน์เนี่ยเขาออกงานอีเวนต์ทั้งทีได้เจอพี่ๆนักข่าวนะขออัปเดตเรื่องความรักนิดนึงกันละกัน
อา อืม ค่ะ
โถเพราะคนคลั่งรัก
อืม
ล่าสุดเนี่ยมีวันว่างก็เลยขอไปพักผ่อนกับหวานใจและครอบครัวของน้องญาญ่าแบบพร้อมหน้าเลยคุณผู้ชมค่ะมันมีโมเมนต์แบบหวานๆแบบครอบครัวครอบครัวแบบนี้มีกิจกรรมทำตลอดเลยนะกินข้าวออกกำลังกายอุ้ยสุดยอดแห่งความแฮปปี้สุดๆถามว่าเจอกันครั้งนี้คุณพ่อน้องญาญ่าเนี่ยคุยเรื่องอนาคตหรือเปล่าแต่งงแต่งงานหรือเปล่าฝากฝังลูกสาวคนนี้หรือเปล่าเจ้าตัวณเดชน์เนี่ยบอกว่านะคะด้วยความที่เป็นผู้ชายเหมือนกันไงก็ยังไม่ได้คุยเรื่องนี้สักเท่าไหร่แต่เมื่อถึงเวลาค่ะท่านคงแนะนำอยู่แล้วเนาะและบอกอีกด้วยนะคะว่าดีใจคุณพ่อเนี่ยเมตตาแล้วก็เอ็นดู
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อื
ณเดชน์มากๆเลยค่ะ
ม
มีโอกาสก็เลยไปอยู่กับคุณพ่อของน้องด้วยจริงๆก็ไปกันแค่วันเดียวพ่อเป็นคนตลกครับคนตลกครับ เป็นคนตลกผู้ชายก็จริงๆไม่ค่อยได้คุยอะไรกันมากสักเท่าไหร่ก็คงจะรู้กันอะไรเงี้ยครับเมื่อถึงเวลาเขาก็คงจะแนะนำอะไรเราอยู่แล้วแหละครับ
ยินดีด้วยนะสุดยอดไปเลยขยับมาต่อกันที่ข่าวคุณพ่อลูกหนึ่งสุดหล่ออย่างพี่ชาคริตแย้มนามกันบ้างคุณผู้ชมค่ะเจอทั้งทีอัปเดตเรื่องทายาทนิดนึงตอนนี้ลูกชายคนแรกน้องโพลเนี่ยเผลอแป๊บเดียว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
4 ขวบจะ5 ขวบแล้วค่ะ
โอ้โฮเป็นหนุ่มแล้ว
เนาะพี่ชาคริตบอกว่าอูใจหายเหมือนกันโตเร็วและที่สำคัญคุณผู้ชมดูซะก่อนแสบสันสุดๆแสบซนสุดๆส่วนแพนคนที่2ถูกถามว่า
อืม
อยากได้ลูกสาวเจ้าตัวบอกว่าพยายามมาตลอด2
อา
ปีนะมาวันนี้ครบรอบแต่งงาน5 ปีแล้วลูกก็ยังไม่มาสักที
อืม
แถมน้องโพทักว่าเมื่อไหร่จะมีน้องให้หนูล่ะคะพี่ชาคริตบอกนี่สะกิดเลยเดี๋ยวคืนนี้จริงจังกันแล้วนะ
อา
ไปฟังเสียงจ้า
ณปัจจุบันก็ยังบอกเลยว่าพยายามอยู่พยายามอยู่ ก็หวังว่าเร็วๆนี้หวังว่าเร็วๆนี้ครับปีหน้าโพก็ครบ5 ขวบ ต้องจริงจังหน่อยละต้องแบบว่าต้องมาเพราะว่าด้วยวัยด้วยอะไรอย่างที่เขาพูดกันตลอดวันก่อนพาเขาไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ไปเจอน้องผู้หญิงคนหนึ่งแอนเล่าให้ฟังแล้วก็ถ่ายรูปมาให้ดูคือ ไปขออุ้มเฉยๆไปขอเขาอุ้มขออุ้มได้ไหมอุ้มอะไรเงี้ยแล้วแบบก็ถามแม่แบบว่าเมื่อไหร่จะมีน้องให้หนู
ค่ะลุ้นต่อไปเนาะอืม
ใช่อยู่ว่าชาคิดรอเลยค่ะพวกเราก็รออยู่
ใช่